สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ รวมถึงมิตรรักนักสะสมของที่ระลึกเกี่ยวกับฟุตบอลไทยฟุตบอลต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะของทีมเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ วันนี้ก็จะขอเสนอไอเทมสุดรักสุดหวงอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นที่ ศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ ศูนย์หนึ่งเก้า คืออะไรเอ่ย ศูนย์หนึ่งเก้า คือเสื้อตัวนี้ครับ เป็นเสื้อไทยลีก สองพันสิบสี่ นะครับ เป็นเสื้อเหย้านะครับ ความพิเศษของเสื้อตัวนี้คือเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ได้รับมาพิเศษจากใครเอ่ยนะครับ อันนี้ไม่ใช่เสื้อนักเตะนะครับ แต่คือเสื้อของประธานผู้อำนวยการสโมสรนะครับ <laughs> ก็คือผู้อำนวยการสโมสรของเรานั่นเองนะครับ ก็คือคุณชิตตะวันชินอนุสรณ์นะครับ หรือคุณปันนะครับ คุณปันหรือคุณปั่นนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ เป็นเสื้อไซส์ M นะครับ เสื้อไซส์ M ตัวนี้ได้มาจากสนามบุรีรัมย์ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นไทยลีก สองพันสิบห้า นะครับ สองพันสิบห้า หรือ สองพันสิบหก นี่แหละ สิบห้า แหละ คิดว่าน่าจะไม่ผิด เป็นนัดที่เราแพ้ ห้าศูนย์ หกศูนย์ ประมาณเนี้ยนะครับ ก็เจอกับผอ.ปันปันนะครับ เจอกันบ่อยครับ เจอกันบ่อยมากๆนะครับ ก็คุ้นเคยกันดีนะครับกับบ้านเรา มีโอกาสหลังจากขอเสื้อนักเตะมาแล้ว แล้วก็ไถเสื้อผอ.เลยครับ <laughs> เป็นเสื้อนะครับ ข้างหลังเขียนชัดเจนนะครับ ซี ซี นะครับ ซี ซี ก็คือชิตตะวันชินอนุสรณ์นะครับ ก็เป็นชื่อของผอ.ปั่น ผอ.ปันนั่นเองนะครับ บ้านเราจะเรียกปันปันนะครับ คุณเจนนี่ก็ชอบเรียกปัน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 นะครับ ก็เรียกตามเขาปันปัน ไม่แน่ใจว่าแกชื่อปันหรือแกชื่อปันกันแน่ <laughs> น่าจะชื่อปันนะนะ โอเคครับ ก็จะเป็นเสื้อไอเทม ศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ อาจจะไม่ใช่เสื้อนักเตะนะครับ แต่ว่าเป็นเสื้อผอ.สโมสรนะครับ ผู้อำนวยการสโมสรนะครับ เรียกว่าเป็น director ของสโมสรเชียงรายเรานะครับ ก็เป็นเพื่อนซี้กับคุณบิ๊กฮั่นมิติติยภัยรัตน์นะครับ ก็ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็แกเรียนมาด้วยกันสมัยปริญญาโท เอ็ม บี เอ อะไรแถวๆจุฬาอะไรประมาณนี้แหละฮะ ก็หลังจากที่คุณมิติเขาเข้ามาบริหารสโมสรสิงห์เชียงรายนะครับ ก็ชวนเพื่อนซี้มาทำงานการเมือง เอ้ยไม่ใช่ทำงานการฟุตบอลด้วยกันนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นคุณดุ๊กคุณปันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คุณดุ๊กผมไม่เคยเจอนะครับ เจอไม่ทัน ก็เลยมาได้เจอกับคุณปันปันแทนนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจเสื้อคุณปันปันตัวนี้นะครับ เสื้อคุณปันผอ.สโมสรของเรานะครับ ตัวนี้ไซส์ M นะครับ เป็นเสื้อไซส์ M ไทยลีก สองพันสิบสี่ นะครับ ได้มาจากมือคุณปันด้วยตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่าแกถอดให้หรือแกยื่นมาให้ประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าสมัยนั้นสนามบุรีรัมย์คนไปเชียร์กันไม่เยอะนะครับ ยิ่งนัดนั้นถ้าไม่ผิดคือฝนตกด้วยนะครับ ฝนตกกองเชียร์มีไม่กี่สิบคนนะครับ ก็แล้วก็บอลก็แพ้ขาดลอยอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ด้วยใจครับ ไปด้วยใจมาด้วยใจนะครับ แกก็เลยให้เสื้อมาด้วยใจนะครับ ก็ถือโอกาสนำมาปล่อยต่อนะครับ ในราคา เก้าร้อย บาทนะครับ เก้าร้อย บาทนะครับ เป็นราคาไม่แพงนะครับ ส่งต่อกันแบบมิตรภาพพี่น้องเพื่อนฝูงแฟนบอลนะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือทางด้านการเงินกันแล้วกันนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้ผมก็เก็บมานานแล้วก็ไม่อาจจะไม่เคยได้ใส่เลย เก็บในกล่องในซีลใน กล่องลังมาอย่างดีนะครับ แล้วก็ซีลถุงมาไว้นะครับ เป็นเสื้อ ของคุณปันผอ.สโมสรเรานะครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อนัดรับผมลดให้ไปเลยร้อยหนึ่งนะครับ ติดต่อนัดรับก็จะมีพวกอนุสาวรีย์ชัยรางน้ำ นวนครนะครับ ก็สามารถติดต่อมารับได้นะครับ ส่วนถ้าอยู่ที่อื่นนะครับ ถ้าอยู่ทางอื่นขอรบกวน ไปรษณีย์ดีกว่านะครับ โอเค โอเค เก้าร้อย บาทนะครับ รวมส่งด่วนเคอรี่ถึงบ้านท่านภายใน สอง วันทำการนะครับ โดยประมาณนะครับ โอเค ก็ถ้าหากท่านไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อตามช่องทางที่เคยๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ YouTube โทรศัพท์นะครับ ก็ติดต่อกันมาได้เลยนะครับ ก็ ส่งต่อในราคามิตรภาพนะครับ ช่วงนี้การเงินขัดสนไม่รู้จะไปหาใครนะครับ ก็ต้องเอาเสื้อบอลเก่าๆ เสื้อของสะสมของรักของหวงต่างๆนะครับ เอามาปล่อยต่อให้กับเพื่อนฝูงแฟนบอลมิตรรักนักสะสมทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะให้มีสภาพคล่องทางการเงินนะครับ เพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจช่วงโควิดแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีจะแดกแล้วนะครับ ก็ต้องเอาเสื้อบอลมาขายแดกนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ ถึงจะรักถึงจะหวงยังไงนะครับ แต่ว่าครอบครัวต้องมีกินนะครับ ตัวเราเองก็ต้องมีกิน ไม่งั้นก็จะสู้ชีวิตต่อไปไม่ไหวนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณทุกท่านที่สนใจ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับ ทางด้านการเงินแล้วก็หลาย ๆ อย่างกับบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเราต้องไปขายขนมหวานต่อนะครับ หาเงินกันทุกช่องทางนะครับ คนใช้ก็ใช้ไป คนหาก็หาไปนะครับ ก็ไม่ตายก็หากันไป ตายก็ตายนะครับ ชีวิตก็เท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่ทนฟังกันมา สวัสดีครับ